อันนั้นมันถูกเห็น
ค่ะ
สองอย่างนี้เกิดหมด แต่ตอนนี้ไปเจอความว่างเสร็จปุ๊บเราบอกเฮ้ยไม่ได้คุณต้องไปเห็นเนี่ย อันนี้นี่ไปสร้างรูปขึ้นมาแล้วไปจะไปสร้างแล้วนะจะไปสร้างวิญญาณเกิดขึ้นมาไม่ได้ เราต้องตัดออก เนี่ยต้องตัดออกเขา นะเพราะเราเข้าใจว่าเหมือนอะไรเป็นผู้รู้ ไอ้ที่ถูกรู้อีกใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ผู้ที่รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ย มันสองอย่างนี้มันเกิดแต่นี่คือรูปนะ แต่ถ้าไม่มีรูปไม่เกิด
ค่ะ
จิตที่แท้จริงของมันนะคำว่าสุญญตาเนี่ยคือความว่างหมดเลยฮะ
ค่ะ
มันเพศเป็นธาตุของความว่าง เลยบางคนนึกว่าเขาแช่ความว่างไม่ใช่นะ ให้เขาอยู่นั่นเลยฮะ อยู่นั่นเลยเราไม่ต้องไปเอาวิญญาณมาเกาะ ให้วิ่งเต้น ขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะ คล้ายๆเหมือนเอาวิญญาณมาหลุดไปแล้ว แล้วเราไปเอาวิญญาณมาเกาะเป็นรูปร่างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เกิดอายตนะขึ้นมาไม่เอา
ค่ะ
ลูกศิษย์เราเสียหมด <laughs>
ต่อไปนี้เอาคำหลวงใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องเข้าใจฮะ
ค่ะ
คือถ้าเขาอยู่ในความว่างได้ก็ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ตรงนั้นเลยฮะเพราะต่อไปเนี่ยเขาตายปุ๊บเนาะเขาจะไปในความว่างเลยฮะ เพราะตัวความว่างมันไม่มีวิญญาณแล้ว เพราะมันมีว่างมันมีสองอย่าง ว่างในขันธ์ห้า อันนั้นว่างมีวิญญาณ
ค่ะ
ตอนนี้ของเรามาว่างอยู่ในวิปัสสนา มันจะไม่มีตัวนั้นได้ไงเลยเอาไปเราไปเอาไอ้ขันธ์ห้ามาสอนวิปัสสนาน่ะ มันคนละเรื่องกันเลยฮะ
ค่ะ
ทั้งไอ้จิตเขาไปทางนี้เราก็เอาตัวนี้ไปสอนเขาดึงเขาไปสู่นู้น นี่ครูบาอาจารย์จะไปงั้นหมด อาจารย์น่ะเขวียงเลยฮะ บอกไม่เป็นไรถ้าขยันไปก็ไปเลย นะเอางั้นเลยนะ
ค่ะสั้นๆลัดๆตรงๆเลยค่ะ
ตรงเลยฮะไหนๆเราเดินตรงแล้วก็ไปกลัวทำไม
ค่ะขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
ใครว่าเราไม่ดีก็ช่างมันดิ
แล้วก็น้ำมนต์
เดี๋ยวพลังจิตมันไปเองเนี่ย
ค่ะ
มันไปสอนคนไปทั่วแล้ว มันสอนคนไปทั่วแล้ว
เลยเหรอคะ
มันไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
เพราะมันธรรมะมันแสดงตนยิ่งเราอยู่กับว่างเท่าไหร่มันไปแรงนะ โอ้มันไปแบบไม่บอกเลยเนี่ย มันไปสอนคนไปนู่นเลย
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเอาอมรินทร์ติดต่อใครอะครับ
อมรินทร์ติดต่อ